ผู้นำที่ฉลาดที่สุดก็พลาดได้ ในประวัติศาสตร์สามก๊ก หากเอ่ยชื่อโจโฉ ไม่มีใครปฏิเสธว่า เขาคือหนึ่งในผู้นำที่ฉลาดที่สุด เท่าที่แผ่นดินจีนเคยมีมา เขามองเกมการเมืองขาด อ่านใจคนเก่ง วางแผนล่วงหน้าเสมอ และไม่เคยปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในความประมาท แต่ในความฉลาดนั้น กลับมีบางสิ่งซ่อนอยู่เงียบๆ สิ่งที่ค่อยๆเติบโตตามอำนาจ นั่นคือ ความระแวง และคืนหนึ่ง ความระแวงนั้นได้ฆ่าชีวิตคนบริสุทธิ์ทั้งครอบครัว โดยไม่มีใครได้แก้ตัว โลกที่ไม่ปลอดภัยทำให้คนฉลาดระแวง ช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินจีนไม่ได้มีคำว่าปลอดภัย วันนี้เป็นมิตร พรุ่งนี้อาจกลายเป็นศัตรู ขุนศึกที่นั่งร่วมโต๊ะอาจเป็นคนที่แทงข้างหลังในวันรุ่งขึ้น โจโฉเติบโตขึ้นมาในโลกแบบนี้ โลกที่ความใจดีอาจหมายถึงความตาย โลกที่ความประมาทเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ทั้งตระกูลล่มสลาย เขาเรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆ และความคิดนี้กลายเป็นรากฐานของอำนาจเขา ชายที่ไม่ยอมให้ใครเหนือกว่า โจโฉไม่ใช่ผู้นำแบบเล่าปี่ เขาไม่ได้สร้างอำนาจจากความเมตตา แต่สร้างจากการควบคุม เขาเชื่อว่า คนจะซื่อสัตย์ก็ต่อเมื่อกลัว และในสนามการเมือง ความกลัวคือเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่สุด เขาให้รางวัลกับคนที่จงรักภักดี และกำจัดคนที่เขาคิดว่าอาจเป็นภัย แม้ภัยนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นจริง เพราะในมุมมองของโจโฉ การกำจัดความเสี่ยงก่อนเกิด ดีกว่าการแก้ปัญหาหลังจากเสียหายแล้ว คืนแห่งความเข้าใจผิด คืนหนึ่งระหว่างการเดินทาง โจโฉและผู้ติดตาม พักอาศัยอยู่ในบ้านของชาวบ้านธรรมดา ภายนอกดูสงบ ไม่มีทหาร ไม่มีอาวุธ มีเพียงครอบครัวที่เปิดบ้านให้ที่พัก แต่ในกลางดึก โจโฉได้ยินเสียงเคลื่อนไหว เสียงโลหะกระทบกัน เสียงคนเดินไปมา ในหัวของเขา ความคิดผุดขึ้นมาทันที พวกเขาจะฆ่าเรา ไม่มีหลักฐาน ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการถามให้แน่ใจ เพราะโจโฉเคยเห็นการทรยศมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขาไม่ลังเล ไม่รอรุ่งเช้า ไม่ให้โอกาสใครอธิบาย คำสั่งถูกออกไป และในคืนนั้น ชาวบ้านทั้งครอบครัวถูกฆ่าตายทั้งหมด ความจริงที่มาช้าเกินไป รุ่งเช้า โจโฉจึงรู้ความจริง เสียงที่เขาได้ยินไม่ใช่การเตรียมอาวุธ แต่เป็นการเชือดหมูเพื่อเตรียมอาหารต้อนรับแขก คนที่ตายไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้คิดทรยศ และไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังให้ที่พักอยู่กับใคร ความผิดพลาดนี้ไม่ใช่เพราะโจโฉโง่แต่เพราะเขากลัว กลัวว่าจะถูกหักหลัง กลัวจะตายก่อนเวลา กลัวเสียอำนาจ กลัวเสียทุกอย่างที่สร้างมา ประโยคที่โลกไม่ลืม ไม่รู้ว่าตัวเองฆ่าคนผิด โจโฉไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ขอโทษ และไม่ได้แสดงความสำนึกผิดแบบเล่าปี่ เขากลับพูดประโยคหนึ่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตเขาตลอดกาล ยอมให้ข้าทรยศต่อคนทั้งโลก ดีกว่าให้คนทั้งโลกทรยศต่อข้า ประโยคนี้ทำให้หลายคนสั่นสะเทือน บางคนมองว่าเขาโหดเหี้ยม บางคนมองว่าเขาเด็ดขาด บางคนมองว่าเขาเข้าใจโลกความจริงมากเกินไป แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร ประโยคนี้สะท้อนหัวใจของโจโฉอย่างชัดเจน ปรัชญาแห่งความระแวง โจโฉเลือกเส้นทางที่ปกป้องตนเองไว้ก่อนทุกอย่าง เส้นทางนี้ทำให้เขาอยู่รอด ทำให้เขามีอำนาจ ทำให้เขากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็ทำให้เขาไม่มีวันได้พักใจอย่างแท้จริง เพราะคนที่ระแวงทุกคนจะไม่มีวันรู้ว่าใครจริงใจจริงๆ ผู้นำที่ฉลาดแต่โดดเดี่ยว โจโฉมีขุนศึกมากมาย มีนักปราชญ์เก่งๆอยู่รอบตัว แต่ในใจลึกๆ เขาไม่เคยไว้ใจใครเต็มร้อย เขาอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่โดดเดี่ยว เขามีอำนาจ แต่ไม่มีความสงบ เขาชนะศัตรูภายนอก แต่ไม่เคยชนะความกลัวภายในใจตนเอง บทเรียนที่สามก๊กฝากไว้ เรื่องนี้ไม่ได้สอนว่าโจโฉเลว หรือความระแวงเป็นสิ่งผิด แต่สอนว่าเมื่อความกลัวนำการตัดสินใจ ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นเสมอ ผู้นำที่กลัวถูกหักหลังมากเกินไป อาจมองศัตรูไปทั่ว แม้ในที่ที่ไม่มีศัตรูเลย และคนที่น่าสงสารที่สุด มักจะเป็นคนบริสุทธิ์ที่ไม่มีโอกาสได้อธิบาย สะท้อนชีวิตของเรา ในชีวิตจริง เราอาจไม่ใช่โจโฉ แต่หลายครั้งเราก็ตัดสินคนจากความกลัว กลัวถูกหลอก กลัวเสียหน้า กลัวเสียใจ กลัวถูกทรยศ จนบางครั้งเราผลักคนดีออกไปโดยไม่รู้ตัว บทสรุป โจโฉคือบทเรียนสำคัญของสามก๊ก ไม่ใช่ในฐานะคนชั่ว แต่ในฐานะมนุษย์ที่ฉลาดมาก แต่ปล่อยให้ความกลัวนำทาง เขาสอนเราว่า ความฉลาดเพียงอย่างเดียวไม่พอ หากขาดความเมตตาและการตรวจสอบหัวใจตนเอง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยศัตรู บางครั้งศัตรูที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่คนอื่น แต่คือความระแวงในใจเราเอง
ฟังมาถึงตอนท้าย ทุกท่านสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ มีความคิดเห็นเช่นไร ก็พูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ และฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ